ครับก็ชุดรู้สึกจะแปดสิบบาทอันนี้ใช้ได้เลยนะ ถ้าอันนี้ใช้ได้ครับผมว่าดีกว่า รถเสบียงหลายสาย ถ้าเป็นขบวนอื่นนี่จะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ มันใช้ได้ครับ หมูสับน่าทานมาก ได้ยินเสียงเขาเพิ่งสับเมื่อกี้ หนังน้ำส้มมา แต่กะเพรานี่ก็จะใส่ถั่วเยอะหน่อยฮะ ดอกหวานๆนิด เหมือนนั่งกินไปตอนรถเคลื่อนที่ครับ เหมือนภัตตาคารเคลื่อนที่ ผมว่าเป็นชุดแบบนี้ดีกว่า ดีกว่าไอ้ที่เป็นชุดแบบ เหมือนสายเหนืออะไรที่แบบ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบอะไรงั้น แต่ตอนหลังก็คงอาจจะต้องเป็นพวกไมโครเวฟหมดนะครับเพราะว่า สะดวกในการดูแลรถไฟประเทศอื่นตอนนี้ก็เป็นอาหารไมโครเวฟหมดละ น่าจะถึงจันดีป่ะครับ ใช่ครับคลองจันดี น่าจะมาตำบลจันดี โอ้โหใหญ่นะครับเนี่ย ผมอยากจะแวะมาหลายเที่ยวแล้วก็ไม่ได้แวะสักที จริงทริปนี้ตอนแรกเขาว่าจะวางแผนแวะนะฮะ สถานีจอดอยู่ด้านโน้น
รับส่งผู้โดยสารต้นทางนครศรีธรรมราชปลายทาง นะครับ รถโดยสารที่โดยสารที่บริษัทการของรับท่าน ตั้งแต่อาทิตย์หน้าที่วันนี้ รถครับ
ตักไม่ขึ้น ก็รีวิวไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตานะผมไม่ชอบเซลฟี่ เดี๋ยวนี้คนเซลฟี่กันเยอะครับ ผมเบื่อมากเลย แล้วก็อีกอย่างอย่างนี้ให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยได้นั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ
นะครับ รถเครื่องออกจากสถานีคลองจันดีและรับส่งท่านผู้โดยสาร สถานีฉวางสถานีบางบ่อเป็นสถานีปลายทางนะครับ
ครับสถานีอยู่ด้านนี้
จะได้ก็ต่อ ผู้โดยสารครับรับส่งมา
เท่าไหร่ อันใหญ่เท่าไหร่ ไส้กรอกอันใหญ่เท่าไหร่
รถกำลังเคลื่อนที่ครับ ครับสถานีคลองจันดี นี่ก็ เมืองคลองจันดีครับโอ้โหอำเภอใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องแวะมาให้ได้คราวหน้า วันนี้เขาทำเป็นบ้านนกนางแอ่นนะสังเกตว่าปิดหมดนะ เขาล่อให้นกนางแอ่นเข้ามาเหมือนเป็นถ้ำนะครับแล้วก็เก็บรังนกขาย มีเซเว่นมีโลตัสเอ็กเพรส นี้เป็นตลาดโต้รุ่งโอ้โหของกินเยอะ น้ำผึ้งสามโกต่อย
ข้าวผัดข้าวกะเพราข้าวไข่เจียว ข้าวนี่ กระเป๋า ข้าวร้อนเต็มไปหมด
กินต่อครับ
สาวทุกพื้นที่เลยสองโต๊ะ ข้าวผัดอะไรคะ น้ำเปล่าน้ำโค้ก
น้องโค้กมาขวด
ค่ะ ข้าวผัดหมูนะ
ก็ฟิล์มอีกแบบครับ นั่งตอนรถไฟเคลื่อนที่ทานข้าวทานอาหารไปด้วย เขาเรียกตู้เสบียงสมัยก่อนคงไม่มีอะไรกินเลยครับในระหว่างทาง หาทานได้ยาก ก็ต้องพึ่งรถเสบียง เดี๋ยวนี้หาของกินง่ายเยอะขึ้นนะครับรถเสบียงก็เลยไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อน